สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะคะ ในราคาเหมาแปลงสุดพิเศษค่ะ เพียง 650,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้เลยนะคะ แปลงนี้เลยนะคะ หน้าแปลงติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ กว้าง 40 เมตรนะคะ บนพื้นที่เป็นต้นไม้สัก 300 ต้น อายุต้นไม้ 10 กว่าปีแล้วค่ะทุกท่าน ต้นใหญ่แล้วนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ท่านสามารถติดต่อโดยตรงกับเจ้าของตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ คุยเจรจานัดหมายชมพื้นที่ คุยกับคุณเจตได้โดยตรงค่ะ 650,000 บาท พื้นที่ 2 ไร่นะคะสำหรับวันนี้ JK โน ใส่ข้อมูลทั้งหมดไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปกันด้วย สวัสดีค่ะ